วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในหน้าของ betflix สองแปดห้า นะคุณผู้ชม ก็อยู่เกมตลาดน้ำอัมพวานะคุณผู้ชมก็มีมา เก้าเค นะวันนี้ กับตลาดน้ำอัมพวานะจัด bet เท่าไหร่ดีวันนี้เรา จะซื้อแบบ จัดเต็มได้ไหมโอ้ bet สี่สิบซื้อ สามพัน ไปปั่นไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชม ปั่นไปก่อนเราค่อยซื้อนะเป็นแนวๆเหมือนไวกิ้งเลยนะต้องปั่นหาแบบสวยๆแบบความรู้สึกดีๆแล้วเราค่อยซื้อนะคุณผู้ชมไม่รู้เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ เอ้า เคแถวแรกดิ ขอเคมาดิ เคมาดิ ดอกไอเนี่ย ดอกอะไร อู้อู้อู้นี่แหละจะได้ซื้อแล้วคุณผู้ชมมา เอ้ย สวย สามร้อยสามสิบปะ สามพัน จัดไปดิคุณผู้ชม bet สี่สิบซื้อที่สามพันนะ มาเปิดแรกไม้เดียวจะจบเลยนะคุณผู้ชม มาดิครับสิบสองรอบหมุนมา ก็จากเปลี่ยนเป็นตัวเงินเป็นตัวทองนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะ เปลี่ยนจากเนี่ยตัวสีเงินเป็นตัวสีทองนะเพราะตัวสีเงินมันต้องสองรอบนะมันถึงจะเปลี่ยนเป็นวายถ้าตัวทองรอบเดียวเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมล่ะคุณผู้ชมเห็นไหมล่ะคุณผู้ชมคิวแถวแรกเออมาดิครับมาดิครับอุ้ยวายมาอย่างนี้โอ้โห วายเต็มเลยโอ้เอน่าจะมาแถวสามเสียดายเสียดาย อือถ้าเอมาเมื่อกี้เต็มจอเลยคุณผู้ชมเต็มแผงเต็มหน้ากระดาษเลยนะโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อนะ ก็คลิปนี้ผมก็ไม่แนะนำให้คุณผู้ชมเล่นตามกันเด็ดขาดนะครับผมรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับนะก็เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรลอกเลียนแบบว่าไม่ควรเล่นตามเด็ดขาดนะครับน้องๆมาดิครับน้องๆเออมามา ไปต่ออีกดิอู้อีกแล้วดูดิเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเวนเอ้ย รางวัลก้อนโตมาอีกห้ารอบคูณเก้าแล้วคุณผู้ชมตอนนี้เฮ้ยอย่าเบ้าเยอะดิเฮ้ยไอ้สองเฮ้ย เฮ้ยไม่เอานะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห น่าได้คืนเนี่ยสามพันไหนดูจากสภาพแล้วคุณผู้ชมนี่ไง เรียบร้อยรอบสุดท้ายน่าจะว่าวได้มั้งดูจากทรงแล้วเนี่ย นั่นไงไม่มีผิดเลยคุณผู้ชมซื้อสามพันได้มาสามพันสิบหกนะ เฮ้ย จัดไปต่อ bet ห้าสิบเลยสามพันเอา bet ร้อยเจ็ดพันห้ามา bet ร้อยก็ bet ร้อยปะวัดเลยแล้วกันคุณผู้ชม สิบสองรอบหมุนมา ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป โดนก็โดน ไม่โดนก็เรียบร้อยอ่ะ เรียบร้อยอ่ะหมดแต่คุณผู้ชมมาจะลุ่งหรือจะล่วงเรามาวัดกันโหว่าวแต่เปิดแรกเลยเปิดสองก็ว่าวเปิดสามก็ว่าวเปิดสี่ อย่าว่าวดิเอ้ยเปิดห้าเฮ้ยไอ้สอง โอ้โหว่าวไปหกรอบละหกเจ็ดรอบละโอ้โห ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหเพิ่งเข้าคุณผู้ชม โอ้เออเออเออมาดิเอาดอกนี้หนักหนักสิหนักหนักสิหนักหนักสิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอแถวแรกดิเอมาดิเออมาดิครับก็มาดิครับมาแล้วก็มาแล้วอะครับคุณผู้ชม มารางวัล super mega หกพันหนึ่งร้อยสามสิบมาดิ มาดิมาดิมาดิก็มาดิวะซื้อเจ็ดพันห้านะคุณผู้ชมมาดิ K เอ้ย J K ด้วย Q แถวแรกเออ K ได้อยู่สวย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 ไปต่อดิโอ้ย อีหยังวะ มา อีกสองรอบคุณผู้ชมดูว่าเราจะบวกเท่าไหร่โอ้โหอย่าเว้าดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ จบคุณผู้ชม ซื้อเจ็ดพันห้า ได้มาเจ็ดพันหกพอเลิกบวกร้อยหนึ่งก็ถือว่ายังไม่โดนนะคุณผู้ชมถือว่าถือโอเคอยู่ละก็ได้ว่าเฟี้ยวอยู่บวกไม่เยอะแต่ก็ไม่ไม่เสียนะก็ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ